สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ มือเย็นสตูดิโอในตอนนี้เป็นตอนที่เอาอกเอาใจท่านที่ชอบ Philodendron แล้วก็ชอบต้นไม้ใบแปลกใบสวยเป็นพิเศษ มีรูปร่างที่ผิดแผกไปจากต้นไม้ทั่วๆไป ต้นที่ว่านี้ก็คือ Philodendron goeldii หรือเรียกในภาษาไทยว่า Philodendron หนวดปลาหมึกไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นในตอนนี้ครับ ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้แนะนำมานะครับว่าอยากจะรู้จักกับ Philodendron goeldii หรือ Philodendron หนวดปลาหมึก ถึงแม้ว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้อยู่ในกระแสหรือหลาย ๆ ท่านอาจจะยังรู้จักน้อย ความสวยงามของรูปทรง แล้วก็สันฐานของใบเนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็เท่มาก ๆ เลย ดังที่ทุกท่านเห็นครับถิ่นกำเนิดของ Philodendron หนวดปลาหมึกหรือ Philodendron goeldii มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเฟรนช์เกียนาหรือกุยานฟองแชสซึ่งเป็นจังหวัดโพ้นทะเลของฝรั่งเศส อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ บ้างก็ว่า Philodendron goeldii นั้นมีถิ่นกำเนิดในฮาวายหรือออสเตรเลียด้วย แต่ที่แน่นอนก็คือ Philodendron goeldii มีการนำไปปรับปรุงพันธุ์ มีชื่อสายพันธุ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ Hawaiian Finger Leaf ครับ และแน่นอนครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของ Philodendron หนวดปลาหมึกก็คือ Philodendron goeldii ต้นไม้ในสกุล Philodendron ก็จะมีอุปนิสัยในการที่จะเป็นต้นไม้อิงอาศัยโดยเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งคำว่า Philodendron หรือสกุล Philodendron นี้ก็มาจากรากศัพท์ในภาษากรีก 2 คำก็คือคำว่า philo ซึ่งแปลว่าความรัก และคำว่า dendron ซึ่งแปลว่าปีนป่าย หากเอาคำสองคำนี้มารวมกันก็จะมีความหมายว่ารักในการปีนป่าย ต้นไม้ในสกุลหรือ genus Philodendron นั้นก็จะมีการผลิตรากอากาศ หรือรากที่ทำหน้าที่พิเศษขึ้นมาในการเกาะเกี่ยวพันไปกับต้นไม้นั่นเอง ด้วยเหตุนี้ต้นไม้ในสกุล Philodendron ส่วนใหญ่จึงเป็น epiphytic plant หรือเป็นต้นไม้อิงอาศัย แต่ไม่ใช่กับ Philodendron goeldii นะครับเขาเป็น hemi-epiphytic ถ้าหากพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าเขาจะเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวเกาะไปก็ได้ หรือจะปลูกให้เขาเป็นทรงพุ่มเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้ก็ได้ ถ้าหากเขามีต้นไม้ที่เขาสามารถจะเกาะเกี่ยวพันไป เขาก็สามารถที่จะผลิตรากอากาศออกมาที่ทำหน้าที่พิเศษในการเกาะเกี่ยวพันไปกับต้นไม้ได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่ในบริเวณนั้นเลย ก็ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยวิธีการเกาะเกี่ยวพันเขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตโดยการงอกเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ท่านที่อยากจะเลี้ยง Philodendron goeldii ก็ไม่ต้องกังวลนะครับหากเราไม่มีต้นไม้หรือเสาหลักพันอยากจะเลี้ยงเขาเป็นไม้กระถางที่โชว์ทรงพุ่มใบก็ไม่ต้องกังวล สามารถที่จะปลูกเลี้ยงลงในกระถางโดยตรงแบบนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องมีหลักค้ำเลยครับ สันฐานของ Philodendron goeldii เป็นเหมือนสันฐานของ Philodendron โดยทั่วไปนะครับ ก็คือตัวก้านใบจะมีลักษณะกลมแข็ง แล้วในส่วนของใบประกอบที่มีใบประกอบแบบรูปนิ้วมือ หรือเป็นหนวดออกไปนี้ก็จะประกอบด้วยใบหลาย ๆ ใบเลย ในธรรมชาติเราอาจจะเห็นมีการแตกออกไปเป็นนับ 10 ใบเลยนะครับ แล้วก็แตกออกไปเป็นครึ่งวงกลมในกรณีที่ต้นไม้มีต้นใหญ่โต อันนี้เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ยังมีอายุไม่มากนะก็ทำให้ยังเห็นแฉกหรือใบย่อยที่เราเห็นอยู่นี้น้อย แต่ถ้าเป็นในธรรมชาติ หรือต้นไม้ที่เลี้ยงมาเป็นระยะเวลานานๆ เราก็จะพบว่ามีใบย่อยแบบนี้หลายใบเลยทีเดียวครับ ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งของ Philodendron goeldii ก็คือการที่มีใบย่อยเป็นใบรูปหอก มีปลายใบที่เรียวแหลมเป็นติ่งออกมา ผิวใบมันเช่นนี้ แต่ด้านหลังใบก็จะเป็นผิวด้านนะครับ ก็จะมีสีที่อ่อนกว่า แต่หน้าใบก็จะมีสีเขียวเข้มแล้วก็เป็นมัน พอเขาเติบโตเป็นทรงพุ่มที่ผายออกมาใหญ่ขึ้น ก็จะได้รูปทรงที่น่าสนใจสวยงามมากๆ ประกอบกับเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะใบเท่ไม่เหมือนกับต้นไม้โดยทั่วๆไป ก็ยิ่งทำให้อยากได้มาสะสมของหลายๆท่านที่รัก Philodendron และต้นไม้ใบสวยงามครับ Philodendron goeldii ก็มีช่อดอกแบบสปาดิกตามสันฐานของต้นไม้ในสกุล Philodendron และช่อดอกแบบสปาดิกนี้ก็สามารถจะติดเมล็ดได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงทำให้การขยายพันธุ์ Philodendron goeldii ก็สามารถทำได้อย่างน้อย 2 วิธีการก็คือวิธีการแรกก็คือการที่มีหน่อใหม่งอกขึ้นมา เราก็อาศัยการแบ่งหรือตัดหน่อเหล่านั้น หรือแยกหน่อเหล่านั้นไปทำการปลูกใหม่ ก็จะได้จำนวนต้นเพิ่มมากขึ้น หรือแบบที่ 2 ก็คือรอให้เขาติดเมล็ด ซึ่งเราอาจจะต้องใช้วิธีการผสมเกสรช่วยสักนิดหนึ่งก็จะยิ่งทำให้โอกาสในการติดเมล็ดมีมากขึ้น แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะต้องรอให้เขาเจริญเติบโตเต็มที่เสียก่อน จึงจะมีการออกดอกนั่นเองครับต้นนี้เป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่สั่งซื้อมาจากออนไลน์นะครับแล้วซื้อมาเดือนกว่าๆแล้ว
Okay.
สิ่งที่ได้มาครั้งแรกเลยก็ทำการ repotting หรือย้ายกระถางโดยด่วน ต้นไม้ที่มาก็แข็งแรงแล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น แล้วก็เป็นไปตามคาดครับ ท่านเจ้าของเดิมเลี้ยงดีมากๆ แล้วก็รากขดอยู่ในกระถางเต็มไปหมดเลย เพราะเนื่องจากว่าเป็นการผลิตต้นไม้เพื่อจำหน่าย โอกาสที่ทำให้กระถางใหญ่ขึ้นจะเป็นปัญหาต่อการขนส่งมากๆ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราท่านๆที่รักต้นไม้ต้องเข้าใจนะครับ พอเราได้ต้นไม้มาเสร็จปุ๊บก็ทำการย้ายกระถางในทันที เพื่อทำให้เขาเจริญเติบโต สมกับศักยภาพของเขา และ
Okay.
การเปลี่ยนกระถางนั้นก็นำมาสู่สิ่งที่น่าดีใจก็คือทำให้เขามีการงอกใบใหม่ชุดใหม่ขึ้นมาแล้ว ในไม่ช้าก็เราก็จะเห็นยอดที่กางมือออกสวยงามแน่นอนครับ การเตรียมวัสดุปลูกสำคัญมากๆเลย Philodendron goeldii เป็น Hemi-epiphytic plant ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องปลูกหรือเจริญเติบโตลงในดินเลยนะครับ วัสดุปลูกหรือเครื่องปลูกที่เราใช้ก็มี 2 ส่วนประกอบด้วยกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คืออินทรีย์วัตถุจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักจะเป็นมูลไส้เดือน มูลไก่มูลค้างคาวได้หมดเลย เราได้ปุ๋ยหมักมานะครับผสมให้เข้ากันในอัตราส่วน1ต่อ1ซึ่งจะทำให้เครื่องปลูกนี้มีอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีธาตุอาหาร สนับสนุนการเจริญเติบโตของ Philodendron goeldii เพิ่มมากขึ้น ครับผมเมื่อเราย้ายกระถางปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็รดน้ำตามสร้างความชื้นให้เขาพอสมควรเลยนะครับ เพราะเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นมากๆสำหรับพื้นที่ในการจัดวางหรือปลูกเลี้ยงฟิโลเดนดรอนหนวดปลาหมึกหรือ
Okay.
Philodendron goeldii สิ่งต้องคำนึงเลยก็คือว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มาจากพื้นที่ป่าพื้นที่ธรรมชาติที่มีร่มไม้ใบบัง ด้วยเหตุนี้เราก็ควรจะวางเขาไว้ในพื้นที่ร่มรำไรที่มีแสงจ้า หรือถ้าหากท่านจะไปวางไว้อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็มีแสงลอดมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ช่วงใดช่วงหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาชื่นชอบเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นฟิโลเดนดรอนโกอิไดต้นนี้ก็วางไว้ในพื้นที่ร่มไม้ใบบัง พอมีการโคจรของดวงอาทิตย์ที่ผ่านไปตามช่วงระยะเวลาของวันก็จะมีแสงลอดส่งมาตามช่วงระยะเวลา มีการพรางโดยใบไม้บ้าง ส่องมาโดยตรงแบบแดดอ่อนๆบ้าง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชื่นชอบ แต่พยายามหลีกเลี่ยงการส่องมาโดยตรงของพระอาทิตย์ในช่วงแดดบ่าย เพราะจะทำร้ายใบให้เกิดอาการไหม้ได้ ไม่ควรจะวางในพื้นที่ตรงนั้นนะครับสำหรับเรื่องการรดน้ำตามธรรมชาติของฟิโลเดนดรอนก็คือเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงพอสมควร ในเรื่องของการรดน้ำหากเราใช้วัสดุปลูกอย่างที่ว่าโดยมีกาบมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำแล้วเหล่านี้ พอเรารดน้ำเติมเข้าไปทุกวันก็ยังจะคงรักษาความชื้นได้อย่างดี รวมไปถึงตัวกาบมะพร้าวสับก็ยังทำหน้าที่ในการมีช่องว่างจำนวนมากๆทำให้น้ำส่วนเกินไหลทิ้งออกไป ไม่สร้างปัญหาการขังชื้นแฉะ ซึ่งฟิโลเดนดรอนไม่ชอบเลยครับ น้ำเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เพราะนอกจากจะเข้าไปอยู่ในเซลล์ของพืชแล้ว ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงยังใช้ในกระบวนการอื่น ๆ อีกรดน้ำทุกวันเป็นเรื่องที่ดี และต้องคำนึงถึงการรักษาความชื้นอย่างเพียงพอไม่ให้ชื้นแฉะนะครับ นอกจากนี้แล้วการใส่ปุ๋ยเราก็สามารถจะใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร
Okay.
13 13 13 ซึ่งเป็นสูตรปุ๋ยที่สนับสนุนการเจริญเติบโตในทุกส่วนของลำต้นและใบของฟิโลเดนดรอนโกอิไดใส่ลงไปด้วย อาจจะเป็นทุก 30 หรือ 45 วันเติมลงไปสัก 1 หยิบมือเพียงพอให้เขาใช้ประโยชน์ได้ โดยปกติแล้วปุ๋ยละลายช้า 1 เม็ดก็จะอยู่ในดินได้ถึง 6 เดือน แล้วจะค่อยๆ ปล่อยธาตุอาหารออกมา ให้เป็นประโยชน์ต่อพืช ไม่ไหลทิ้งเสียหายไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ การที่เราเติมลงไปอีกก็จะช่วยทำให้มีธาตุอาหารเติมลงไปอยู่เรื่อยๆ จะยิ่งส่งเสริมการเจริญเติบโตของเขานะครับ หากท่านต้องการให้เขาเติบโตดีแล้วก็มีขนาดใบที่ใหญ่โต มีการแตกยอดเร็วขึ้น อาจจะเพิ่มปุ๋ยทางใบสูตรเสมอเข้าไปก็จะช่วยได้ครับ หลายท่านที่เพิ่งเคยมาดูมือเย็นนะครับ แล้วอยากจะรู้ว่าปุ๋ยละลายช้า มีคุณสมบัติอย่างไรก็คลิกไปที่การ์ดที่มือเย็นทำไว้นะครับ ในตอนนั้นจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยละลายช้าทุกแง่มุมว่าใช้อย่างไรใช้เมื่อไหร่ใช้ทำไม และเช่นเดียวกันถ้าสนใจเรื่องของปุ๋ยทางใบ ท่านก็สามารถจะคลิกที่การ์ดได้ด้วยเช่นเดียวกัน จะได้ใช้ปุ๋ยทางใบอย่างเกิดความเข้าใจ และไม่เป็นอันตรายช่วยสนับสนุนการเจริญเติบโตของพืชได้ดีนะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำด้วยในกรณีที่เราเลี้ยง Philodendron goeldii ไปให้มีขนาดใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีแนวโน้มที่ Philodendron goeldii จะมีการทิ้งใบล่างเป็นเรื่องธรรมชาติของ Philodendron เลยนะครับก็อาศัยทำการตัดแต่งกิ่งออกไปบ้างนอกจากนี้แล้วช่วงฤดูกาลนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่ทากหอยทากระบาดมากๆนะครับหากบ้านเราเคยพบเจอและมีประวัติว่ามีการมากัดกินใบตั้งข้อสังเกตว่าตัว Philodendron goeldii ก็มีโอกาสที่จะถูกโจมตีเช่นเดียวกันครับวิธีการที่เหมาะสมที่สุดก็คือจับเขาออกตอนกลางวันเราจะหาตัวเขาไม่เจอนะครับประมาณสักทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มลองหาไฟฉายไปแล้วก็สอดส่องตามต้นไม้จะเจอตัวการผู้ร้ายทากและหอยทากดังกล่าวครับก็เราก็จับออกการใช้สารเคมีขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะใช้นะครับหากท่านดูคลิปนี้แล้วสนใจที่อยากจะหา Philodendron goeldii มาปลูกเลี้ยงไม่ต้องถามมือเย็นนะครับสั่งผ่าน Shopee Lazada หรือหลายๆท่านที่ผลิตต้นไม้ออนไลน์ขายอยู่นะครับมือเย็นมีแค่ต้นเดียวก็จะเลี้ยงให้งอกงามดีและต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่แนะนำมานะครับก็ทำให้มือเย็นได้ฟิโลเดนดรอนหนวดปลาหมึกมาไว้ในครอบครองหากท่านสนใจที่จะมีเขาไว้ในครอบครองบ้างก็เตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับลองสอดส่องดูพื้นที่ของบ้านว่ามีพื้นที่ร่มรำไรเหลือไหมหรือถ้าหากมีไม้ยืนต้นหรือไม้พุ่มสูงอยู่ในบ้านมีพื้นที่เพียงพอที่จะให้เขาไปอาศัยวางอยู่ใต้ร่มไม้ด้วยหรือเปล่าแดดส่องลอดมาในบางช่วงเวลาเขาจะชื่นชอบมากๆรวมไปถึงมีวัสดุปลูกที่สามารถเก็บรักษาความชื้นได้ดีอาจจะเป็นกาบมะพร้าวสับหรือจะไม่เป็นกาบมะพร้าวสับเป็นสแฟกนัมมอสเป็นเปลือกไม้ก็ใช้ได้เมื่อได้เขามาแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนกระถางในทันทีเลยนะครับเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาในทันทีทำให้เขาจะได้เจริญเติบโตหายใจหายคอได้คล่องขึ้นรดน้ำทุกๆวันเพียงพอต่อการรักษาความชื้นรดน้ำวันละ1ครั้งก็ได้หรือ2ครั้งก็ได้แต่ขอให้รักษาความชื้นให้กับเขาได้ตลอดทั้งวันเขาก็จะขอบคุณเรามากๆและก็จะตอบแทนเราด้วยการมียอดใหม่อย่างที่มือเย็นได้มาครับผมสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีเป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับและมีสัปดาห์ละหลายๆตอนเลยหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และที่สำคัญหากท่านอยากจะรู้ว่ามือเย็นอัพคลิปใหม่ๆหรือยัง ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใครและถ้าหากท่านมีญาติสนิทมิตรสหายที่กำลังสนใจอยากจะปลูกเลี้ยง Philodendron goeldii แล้วก็หรือ Philodendron หนวดปลาหมึกก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เขารับรู้ด้วยคนนะครับแต่ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแก้วฟิโลเดนดรอนหนวดปลาหมึก และต้นไม้อีกหลายๆต้นในละแวกนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับปลูกต้นไม้ไปด้วยกันนะครับ มือเย็นปลูกได้ท่านก็ปลูกได้ครับ สวัสดีครับ